ห้า สัญญาณเตือนเครียดลงกระเพาะ ที่เป็นโรคฮิตของคนในปัจจุบัน ในปัจจุบันไม่มีใครหรอกค่ะที่จะบอกว่าตัวเองไม่เครียดค่ะ และอาการเครียดลงกระเพาะเนี่ยมีอาการอะไรบ้าง หนึ่ง ปวดท้องบริเวณลิ้นปี่โดยเฉพาะตอนท้องว่าง สอง จุดเสียดแน่นหน้าอกอาหารไม่ย่อย สาม รู้สึกคลื่นไส้และอาจถึงขั้นอาเจียนเลยนะคะ สี่ ท้องอืดแน่นท้องหรือเหม็นเปรี้ยว ห้า นอนหลับได้ยากหรือนอนหลับไม่สนิทค่ะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าอะไรอาจจะทำให้เกิดภาวะลำไส้แปรปรวนได้ค่ะ แน่นอนค่ะ เราต้องดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองโอ้โหคำพูดง่ายๆ อย่าเครียดมันเป็นไปได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ แต่เราก็ต้องปรับตัวเอง และที่สำคัญพี่ปลาบอกเลยว่า เราต้องมีสิ่งดีๆที่ช่วยลดความเครียดของเรานะคะ และทำให้เราสามารถดำรงชีวิตได้ ไว้พี่ปลาจะมาบอกค่ะ ติดตามพี่ปลานะคะ และทุกอย่างมีทางออกค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ